น้องนั้นทุกสิ่งอย่างในแค่ต้องมอบเป็นเช่นมายาสกินขัดข้อง
อืม
พี่ต้องฟังใจทั้งน้องเหตุต่ำใจเมียสังคัญเมียบอกบ่ฟังเตรียมตัวเป็นพอหากจะมาเอื่นเมบักนาย เจอได้บ่ เขาขี่โง่
ว่า โอ้เมียผู้ใดวะบ้านน้องแสงมีบ่ทั้งสิเมีย
เนี่ย
ยี่บ่คือเนาะโอ้มาคู่ผัวเป็นงูเห่างูจงอางพะนะ มา ก็บอกว่าเมียเนี่ยมึงตกแต่ลางแล้วตัว เอ้ย มันหวานอมขมขื่นเนาะกูก็ได้ โอ้ย จื้อได้อยู่จ้าพูนหัว
จือได้ยุติ
จ้า ข้อสำคัญอย่าปล่อยให้ผัวนี่เป็นพ่อห้างก็พอแล้ว เออจื้อได้อยู่ฟังอยู่กับใจอยู่ครับผม
เดี๋ยวจะครับตั้งแต่ปากตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เสื้อและผ้าผัวต้องซักแทนเมีย
เหรอ ไปซักผ้า
ผัวและผ้าผัว เอียงก่อน
อิหยังก่อ
เสียและผ้า
เออผ้าและเสียก็ว่า
แล้วก็เสียและผ้าแล้วก็ผ้าและเสีย
โอ้ยหนวดอีบันนี่
ผัวก็ต้องซักแทนเมีย
แห้งมาเลย
เฮียนสั้นหกผัวก็ต้องเป็นคนเมียน
อืม
เข้าใจบ่
โอ้ยถือสามตุกก็คักหัวหน้ากูนี่ เสียมก็ที่เขาซักบ้านให้เขาถูบ่ได้มี
ตัวเนาะ
อ้อยให้เขาไปตัดพะนะ ลูกให้เขาเอาโอ้ยตายตายตายจำจงจำใจ ทำไมถึงทำกับนบได้โอ้โห จ้าจำจะจำจือจะจือ เออเสียผ้าผัวสิซักเอง เพื่อนหกผัวก็สิกวดเองผัวเสียแทนเมียทุกอย่างนั่นละสุดที่รักของนบ
เอาละบัดนี้ขั้นพี่มานบาจังสันก็ดูแลยันสั้นดูแลความสะอาดดูแลความเรียบร้อยเด้อกาลีสิออกไป
เออ
ป่าบักม่วงจะเข้าก่อน
ไปยังไปหาผาที่
เขาโทรมาเขาว่า ได้หนึ่งขาขาดพะนะ
เอารถส้นที่คือขาขาด
บ่
โอ้มันบ่ครบสี่ติ
มัน บ่ครบเอาดูแลเด้อพี่มานพเด้อ
ครับครับครับไปเลยครับตามสบายครับ
ในตอนนั้นเมื่อสามียินยอมทำทุกอย่างแล้วนางกาลีก็ไม่สนกิจการงานแต่อย่างใด ตั้งใจเลี้ยงลูกชายเพียงอย่างเดียวนึกอยากเที่ยวก็เที่ยวอย่างสบายใจบ่มีอากาลครั้งนั้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุดสุดสังละตติปัญญังติ ฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพผู้ได้รับแล้ว ซึ่งยาจนกรรมคำสมมติมัญญาฉันทานุมัติจากพระเดชพระคุณสุนทรเมธีธรรมาโนน ท่านนั้นก็ได้โยกโยนโอนตำแหน่งแสดงหน้าที่ของแม่จันที จะได้จับสำเนาเขาสำนวนส่วนสุดพระประโยคของตนสืบต่อไป มีเนื้อในใจความตอนนี้ว่าสามาตาปานะฝ่ายว่ามารดาของนายมานพผู้เอาเมียมาเลี้ยงแม่ได้รู้แท้แน่แก่ใจ ว่าลูกชายตกเป็นทาสของนางกาลีผู้เป็นภรรยา วันหนึ่งเห็นลูกชายซักเสื้อผ้าส่วนนางปากมาผู้เป็นเมียมาอยู่บ้าน นางจันทีผู้เป็นมารดาจึงเอ่ยถามกับลูกชายออกไปว่า มานพเอ๋ยกิจการงานต่างคือทำเองโดยตลอดแท้เท่าเอ๋ยเจ้าที่ขอดหอไว้ตันบ่เท่าฝ่ายเมียคือจังบ่ให้มันซักเอาเองอันซักผ้าซักแพร่นั่นนะลูกหลามันเป็นหน้าที่ของแม่ยาแม่ยิ่งตัวละมานพ
โอ้ เสียมันบูชาที่เมียวัดติ
แม่นละลูกหลา
โอ้เสียขึ้นหิ่งไว้บูชากราบเศร้ากราบแรงที่วัดติ
แม่นละลูกหลา
เป็นยังไปซักสินซักผ้าซักสารพัด ลูกก็เอาบ้านก็ถู เขาก็หนึ่งแม่นบ่
แม่นละลูกหลา
แถมยังซักผ้ามันไปใส่ละเอียดกะลีวัดติ มันไปผลกิจกรรมมันตัวแม่
กิจกรรมนั่นละลูกหลา
โอ้จักหัวมันละมันป้าผมม่วงพะนะ มันขาดขาเขาโทรมาหามันพะนะมันขายังบุแม่ก็บ่ฮู้ดอกลูกก็บ่ฮู้ดอก แม่ เจ้าบ่ศึกษาข้อมูลดีๆแต่ว่าปัจจุบันนี้กฎหมายเขาให้สิทธิเสมอกัน
เขาว่าจังไดแม่
ก็ยังว่าสิทธิ ผู้ใดก็ได้ผัวเมียต้องเฮ็ดซอยกันหนักซอยกระหับหยาบซอยกระดิ่งตัวแม่ ก็ยังว่ามันเป็นเรื่องของข่อยจะมายุ่งตัวแม่ เจ้าไม่ใช่ข่อยซักเจ้าก็ซักแค่ข่อยที่เป็นอ้าวนี่นี่กระมังอ้าวนี่เสร็จแม่
โอ้อันสู้มือสู้เว้นนี่สิทธิของผู้หญิงกับผู้ชายมันเสมอกันแล้วบัดนี้
เจ้าไปกินป้งเสียเดี๋ยวนี้ที่มึงจักเลยแม่เมียข่อยใส่ข่อยซักข่อยกันข่อยเป็นคนง่ายง่ายยังไงแม่แต่เมียสั่งนี่ซักผ้านะครับข่อยก็ได้ถูบ้านนะครับเลยข่อยครับอย่างเดียวครับผมไม่อยากพิดกันแม่
คันว่าสิทธิของผู้หญิงกับผู้ชายมันเสมอกันแล้วจังสั่น เขาก็เลยให้ผู้เป็นผัวนี่ซักผ้าแทนเมีย ให้เมียนี่หนีไปหาเล่นหาเที่ยวสติมานพ
เนี่ยจะมันสิไปแล้ว เจ้าตัวไปขอไม่ขออีนั่งนี่แม่เจ้าก็ว่ามันถือหีถือข้องวันต่อมันยังอยู่วัดถวยแตกอยู่บ้านนั่งอยู่บ้านถวยแตกอยู่วัดก็เป็นว่านี่ล่ะเจ้าก็ว่าตัวเจ้าออกมาอย่างล่ะ
เอาฟังเด้อแม่สิเว้าสู่ฟังคำโบราณเพิ่นว่าไว้เด้อล่ะมานพ